ก่อนอื่นผมอยากถามเพื่อนๆว่า มีใครในนี้กลัวที่แคบกันบ้างไหมครับ ถ้างั้นฟังให้จบนะครับ เพราะว่าที่แคบเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เพื่อนๆกลัวที่สุดอีกต่อไป ผมเบนซ์จากช่องหลอนให้ฟังนะครับ ถ้าชอบฟังเรื่องหลอนๆฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเรื่องหลอนคืนนี้กัน เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของคุณแทนครับ คุณแทนแกเล่าให้ผมฟังว่าแกเป็นคนชอบของเก่า เพื่อนๆของคุณแทนเนี่ยชอบพูดติดตลกว่าไอ้แทนเนี่ยโดนของเก่าตามหลอนตลอด แต่ตอนนั้นคุณแทนเองก็ยังไม่เข้าใจเต็มที่นะครับ คุณแทนเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเพื่อนๆมักจะเห็นเขาสนใจของเก่า หรือสิ่งของแปลกๆ บางครั้งเขาก็จะไปหาอะไรมือสองที่ใครทิ้งแล้ว ตอนที่ซื้อโคมไฟเก่ามาจากบ้านร้าง แสงโคมไฟก็จะกระพริบเองตอนกลางคืน คือเขามักเจอเหตุการณ์แปลกๆนะครับ บางทีตู้เก่าที่เอามาวางหน้าบ้าน ก็มักมีเสียงเคาะ ของบางชิ้นที่เขาซื้อมา ก็จะมีกลิ่นประหลาดติดตัวมา แม้จะล้างทำความสะอาดไปบ้าง กลิ่นบางทีก็ยังไม่หาย เพื่อนๆเองเคยถามเขาแบบติดตลกนะครับว่า ไอ้แทน รู้เปล่า ของพวกเนี้ย บางทีมันมีเจ้าของตามมาด้วยนะ คุณแทนก็แค่หัวเราะ แต่สายตาก็เหมือนรู้สึกอะไรบางอย่าง และครั้งนี้กับตู้คอนเทนเนอร์เก่า ที่เขาซื้อมาเพื่อแต่งบ้าน เรื่องราวมันกลับไม่ใช่เรื่องตลกอีกต่อไป คุณแทนเล่าว่าบ้านใหม่ของเขาเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นาน เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นในหมู่บ้านเล็กๆชานเมือง รอบบ้านยังโล่ง เพราะเพิ่งถมดินและปูหญ้าไม่นาน เขากับภรรยามีไอเดียอยากให้มุมหนึ่งของสนาม ดูเท่ๆในสไตล์ลอฟดิบๆ จึงคิดจะหาตู้คอนเทนเนอร์เก่า มาดัดแปลงเป็นมุมกาแฟกับมุมอ่านหนังสือ เขาใช้เวลาหาตู้อยู่หลายสัปดาห์ จนวันหนึ่ง ไปเจอประกาศขายในเว็บมือสอง ราคามันถูกกว่าที่อื่นเกือบครึ่ง พร้อมข้อความล้างทำความสะอาดแล้ว พร้อมใช้งาน ในรูปถ่ายเนี่ยตู้เป็นสีแดงหม่น มีรอยสนิมประปราย แต่โดยรวมยังดูแข็งแรงดี คุณแทนโทรไปหาคนขาย จำได้ว่าเสียงปลายสาย เป็นชายวัยกลางคน น้ำเสียงแหบต่ำ พูดสั้นๆ พอถามว่าทำไมราคาถูก ชายคนนั้นก็ไม่พูดอะไร ตอบกลับมาแค่ ของมันเก่าเก็บ ไม่มีใครเอาแล้ว เอาไปใช้ได้เลยนะ ล้างทำความสะอาดหมดละ ไม่มีประวัติการใช้งาน ไม่มีเอกสารอะไร นอกจากสัญญาซื้อขายลวกๆ แต่เพราะราคามันเย้ายวนครับ คุณแทนก็เลยตัดสินใจนัดวันให้เอารถเครนมาส่ง วันที่ตู้มาถึง ฟ้าครึ้มและลมแรง กลิ่นสนิมเหล็ก ผสมกับกลิ่นฝนลอยมากับลม แต่สิ่งที่ทำให้คุณแทนขมวดคิ้วก็คือ กลิ่นที่ออกมาจากตู้ครับ มันไม่ใช่แค่กลิ่นสนิมหรือกลิ่นชื้นธรรมดา แต่มันเป็นกลิ่นหมักหมมแปลกๆ เหมือนกลิ่นเปรี้ยว ผสมกลิ่นเนื้อเน่าอ่อนๆ คล้ายกลิ่นซากสัตว์ที่ตายมาแล้วหลายวัน กลิ่นนั้นไม่แรงจนต้องปิดจมูก แต่มันติดจมูก และมีความขมอยู่แปลกๆ เขาคิดว่ามันคงเป็นกลิ่นจากการเก็บของเก่า จึงพยายามล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทั้งวัน กลิ่นก็จางลงไป แต่ก็ไม่ได้หายไปเลยซะทีเดียว โดยเฉพาะช่วงกลางคืน เวลาลมพัด กลิ่นนั้นจะลอยมากับลมเหมือนมีใครแอบเปิดประตูตู้แล้วปล่อยลมหายใจออกมา เพียงสัปดาห์เดียวหลังตู้มาติดตั้ง คุณแทนก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆ ซึ่งเรื่องแรกที่เขาเจอก็คือ คืนนั้นเขาตื่นตอนประมาณตีสอง ตื่นเพราะได้ยินเสียงเคาะดังมาจากสนาม ดังตึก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  ตอนแรกคิดว่าเป็นกิ่งไม้กระทบตู้ แต่จังหวะมันสม่ำเสมอเกินไป เขาก็เดินออกไปสนาม ลมเย็นเฉียบพัดหน้า ตู้คอนเทนเนอร์ตั้งอยู่ในความมืด มีเพียงเสาไฟเล็กๆ ริมรั้วให้แสงสลัวสลัว คุณแทนเอาหูแนบผนังตู้ เสียงเคาะยังคงอยู่ แต่แผ่วลง เหมือนมาจากลึกๆข้างใน เขาเลยตัดสินใจลองเปิดประตู แต่ประตูเหมือนถูกดันจากข้างใน ทั้งที่ตอนกลางวันก็เข้าได้ปกติ สุดท้าย คุณแทนก็เลยตัดสินใจว่ามันมืดแล้ว แล้วก็หาต้นตอเสียงไม่เจอ เลยกลับขึ้นไปห้องเพื่อนอน วันต่อมา ภรรยาของคุณแทน เป็นคนเจอสิ่งผิดปกติครั้งแรก ตอนเธอรดน้ำต้นไม้ข้างตู้ในช่วงเย็น แสงแดดเริ่มลับขอบฟ้า เธอสังเกตเห็นเหมือนมีร่างเงาเงาสูงผอมยืนอยู่ในมุมมืดด้านในตู้ ร่างนั้นไม่ขยับ แค่ยืนชิดผนัง แต่ตอนนั้นเธอใจเต้นแรงจนวางสายฉีดน้ำ แล้วรวบรวมความกล้า รีบเข้าไปใกล้ แต่พอเดินเข้ามาใกล้ ก็พบว่าไม่มีอะไรอยู่เลย คุณแทนเองก็เริ่มเจอเรื่องคล้ายๆกัน บางคืน มองออกจากหน้าต่างบ้าน จะเห็นร่างเงาเดินผ่านช่องประตูตู้ช้าๆ แต่พอออกไปดูจริงๆ ตู้ก็ว่างเปล่า อากาศรอบๆตู้เนี่ย เย็นกว่าบริเวณอื่นอย่างประหลาด บางครั้ง ลมหายใจเย็นๆ จะพัดมาถึงใบหน้า เหมือนใครยืนอยู่ข้างๆ แต่พอหันกลับไปก็ไม่เจอใครครับ ความสงสัยทำให้คุณแทนตัดสินใจอยากจะสืบให้รู้ที่มาที่ไปของตู้คอนเทนเนอร์นี้ ว่าเคยมายังไงเคยใช้อย่างไร แล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง จึงตัดสินใจโทรถามคนขายอีกครั้ง พี่ครับ ผมคนที่เพิ่งซื้อตู้คอนเทนเนอร์ไปนะ ผมอยากรู้ว่าตู้คอนเทนเนอร์ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันเคยใช้ขนอะไรมาก่อนหรือเปล่า หลังจากนั้นก็มีเสียงเงียบไปนานเกินปกติ ก่อนอีกฝ่ายจะตอบด้วยน้ำเสียงเลี่ยงๆว่า ก็ขนของทั่วไปแหละครับ พวกเครื่องมือเครื่องจักรอะไรพวกนี้แหละ แต่คุณแทนจับได้ทันทีว่าเสียงคนขายมันเปลี่ยนไปครับ มันฝืดและตะกุกตะกัก เหมือนปิดบังอะไรอยู่ เขาพยายามถามซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ปลายสายก็เงียบ ก่อนสุดท้ายจะถอนหายใจและพูดเบาๆว่า น้อง ถ้ารู้แล้วอ่ะ จะอยู่กับมันได้เหรอ สุดท้าย เขาได้ข้อมูลที่ทำให้หัวใจเย็นเฉียบ ตู้คอนเทนเนอร์นี้ เคยใช้ลำเลียงแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย แต่เกิดเหตุ คนขับรถตู้ ทิ้งตู้กลางแดดนานเกินไป คนที่อยู่ด้านในถูกขัง จนเสียชีวิตยกตู้ หลังจากนั้น ก็มีคนมาล้างทำความสะอาด และขายต่อ แต่ทุกคนที่ซื้อไป มักเจอเหตุการณ์ผิดปกติ จนต้องเอามาคืน คุณแทนเริ่มสังเกตว่า กลิ่นชื้นหมัก ฝนเย็น และเสียงแปลกๆรอบตู้ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นร่องรอยอะไรบางอย่างของพวกเขาที่ยังวนเวียนอยู่หรือเปล่า คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ลมพัดแรง ฟ้าผ่ารัวๆ คุณแทนเล่าว่า เขาได้ยินเสียงทุบผนังตู้จากด้านในดังสนั่น รวดเร็ว ราวกับมีคนหลายสิบคนทุบพร้อมกัน ตามด้วยเสียงร้องครางปนหอบหายใจถี่ๆ ทั้งทุ้ม ทั้งแหลม ปนกันจนฟังแทบไม่ออก ว่าเป็นเสียงผู้ชายหรือผู้หญิง และแล้ว ประตูตู้เปิดออกมาเอง เขาเห็นร่างคนหลายสิบก้าวออกมา เงียบสนิทใต้สายฝน ร่างผอมโซ ตาโบมือเกร็งงอ แต่ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีรอยน้ำกระเซ็น พวกมันเดินผ่านเขาไปช้าๆ เหมือนไม่เห็นตัวตนของเขา แต่แล้วร่างสุดท้าย หันกลับมา ดวงตาขาวโพลน เผยให้เห็นภาพในตู้ พวกเขาเบียดกันหายใจไม่ออก จนลมหายใจสุดท้ายดับไป รุ่งเช้า คุณแทนขายตู้ทันที แต่แม้ตู้จะหายไปแล้ว ช่วงเวลาฝนตก กลิ่นหมักนั้นยังลอยมากับลม บางคืน เขาฝันว่าอยู่ในที่มืดแคบ มีคนหลายคนเบียดร่างเขาจนหายใจแทบไม่ออก และเสียงเคาะแผ่วๆ ยังคงดังมาจากความมืดรอบตัว ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ตู้คอนเทนเนอร์อยู่ที่ไหน แต่หวังว่าคุณจะไม่มีวันเจอมัน นั่นคือคำสุดท้ายที่คุณแทนฝากบอกกับทุกๆคน